สบายเฮน้องๆ เอฟ ซี บังหมาดทั้งหลายจำบังหมาดได้ไหมบังหมาดยังไม่ได้ยังไงไปไหนน้องๆเอ๋ยแต่ไม่ค่อยมีเวลาจะได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ โอเคไหมเมีย
ทำอะไรที่ไม่ทำคลิป
ทำกรงนก
อ๋อ
จับนก
อ๋อ
โอ้ยสารพัด
แต่ทำไมไม่ถ่ายคลิปมั่งอ่ะไม่ได้ทำ
ไม่ค่อยได้ว่างเลยน้องๆสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้มาดูกัน
ทุกคน
ถอนประกาศ
เลยตากี้ก่อนตากี้ในตำนานของจริงทุกคนในอันไรกี้ไก่ดิ
กับซากิ
อันไรกี้ไก่
ขี้ไก่ก็รู้ว่ามันนานมาก
โอเค
สวยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้น้องๆ
นี่ เอฟ ซี ตามมาก็เลยต้องมาแล้วใช่ไหม
เห็นเห็น เอฟ ซี ถามหาอยู่ในช่องบังเอียดโอเคเดี๋ยวบังหมัดจัดให้
มันมัน
เอฟ ซี สักคลิปเพราะว่าเดี๋ยวกลัว
ช่วย
เอฟ ซี จะว่าบังหมัดไปไหนแล้วเดี๋ยวกดออกติดตามหมดหลาไม่ได้
เออ มันมัน
บังหมัดยังอยู่น้องๆใจเย็นๆถึงฤดูกาลรอบน้องๆจะได้เจอบังหมัดแบบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอน
ใช่ อันนี้ อันนี้ยามประกาศคนไง
นี่อย่าประกาศก่อนมาจับประกาศก่อนบังเอียดไป
จัดไปไป
มากับ อ่าพี่ไอ้นี้
เดมบ้าพาลุย
แรมบ้าแรมบ้าพาลุย
บอกแล้วไอ้พวกกีกระเติก
มาเอฟ ซี ถามว่าทำไมวังนี้บังเอียดไม่ไปตัดผมเลยอ่ะ
เพราะว่าถ้าตัดผมแล้วกลัวจะเป็นแรมบ้าเป็นตัวเข้าใจไหมมันจะไม่หัวจุกเข้าใจไหมมาไปชอบไป
อ๋อ โอเคไป
เดี๋ยวเราเอาเค้กนี่แบบกันเดียว
ไป
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราเอาหลบนี่
เดี๋ยว
มาดเป็นไงผมพบเค้กแล้วมาดเค้ก
บังเอียดยาลายเค้งบังเอียด
ไม่ใช่เค้กเค้กแล้วไหนปลาเค้กนี่เค้กมัน
โอ้แล้วไหนปลา
เห็นก็ว่าเค้กเค้ก
นะ
มีเค้กนะว่ามีปลา
คนละเค้งกันบังเอียด
อ๋อคนละเค้กไปกัน
อันนี้เค้งปลวกบังเอียดโอ้
อ๋อ
ไปน้องๆ
ไปหมัดนำไหม
สถานที่เราก็เป็นแบบนี้นะน้องๆนะ
มันเราชอบลุ้นเลย ไปทุกคนลุย
โอ้ย
คือวันนี้มึงอยากจะเป็นถ่ายเบื้องหลังของหมัดนะและใครอยากเห็นมุมสวยๆที่หน้าอกของหมัดก็ไปดูที่ของบังหมัดนะเพราะว่าของบังเอียดนั้น มึงจะไม่ช้อนวันนี้เพราะว่ามึงเอียดตึงไง คือมึงเอียดมีคนช้อนให้แล้วเข้าใจไหมสบายเขาเรียกนะ เอฟซีเออเรามีตัวช่วยแล้ววันนี้
ฮะ
มาดูวิชา ขนาดเดินก็ติดตามไหมเอฟซีเออชาที่ไม่ได้มานาน
<laughs>
ไปทุกคนมาดูกันว่าบังหมัดจะได้ไหมวันนี้
โอ้ทางรกเกิน
มัน
โอ้โห
นี่ หลังจากที่บังหมัดไม่ลงคลิปเจอประกาศมาสามปีนะทุกคน
แต่มีรอยการเดินนะ
ไม่มีมือ เอฟซีมาบุกไปได้ถึง
ทางเกลีย สถานที่ก็ น้ำจะเยอะแล้วเพราะว่าฝนตกโอ้โหน้ำเยอะมึงจะดู จับได้ไหมไม่รู้น้องๆไอ้ยาลังกาเนี่ยถุงนี่มีหลักฐาน มีหลักฐานนี่ถุงมีแล้ว
จำได้ไหมที่ว่าบางเหยียดล่อแต่คอหมัดบอลนี่
ถุงพร้อม มันที่บังหมัดลงไปว่ายน้ำไหมบ่อนี้ไง ฮ่าบังหมัดเจอวอด
จริงเหรอ
โอ้ไม่ไม่ไม่หยอกหยอกหยอก
ผมมาเอ็นน้ำเยอะเองเหรอ
โอ้โห น้ำโคตรเยอะเลยน้องๆ
สองมุมนะวันนี้นะ
น้องๆเราจะได้ตัวมั้งไหมถ้าน้ำขนาดนี้โอ้โห
คือ เหยียดไปแล้ว
ทุกคน
มีบางหมัดมึงเหยียดไปหมด
โอ้ พูดนะเดี๋ยวหมัดลองจ้วงเล็กทีนะลามารี
ไม่บื้อเดี๋ยวมึงเหยียดถือบนฟ้าเองหมด
คือจ้วงแบบไม่ต้องลงน้ำนะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไม่มีสักตัว จ้วงก่อน
ว่าเรียบร้อยแล้วกันเลยตรง
ก่อนที่บังหมัดจะลงน้ำ
คือทุกคนเข้าใจไหมว่าตรง
จ้วงก่อน
ตรงมันนี้คือตรงที่การก็จะ แต่ว่าเพราะว่าได้สักตัวเดียวแต่เดียวก็เลย หลวดลงเลย
คือเราหาแรงบันดาลใจก่อนมึงเหยียด
มันมัน
อัลลอฮ์
ดีดีแล้วดีแล้วที่เหลือไม่โดนทุกคนดู
ว่าแล้วทำไมมึงเหยียดไม่ช้อน
ของมาดไม่คนบอกว่าเงียทุกคนว่า เอฟ ซี ได้เจ็ดตัวนะว่าต่อเป้งพีเดี๋ยวว่า แต่ว่าบางเหตุดูทรงแล้วมันน่าจะอยู่ที่แถวๆปลายหญ้าเองมาเลย
โดนเลยล่ะ โดนเลยล่ะสา โดนเลยล่ะ เอฟ ซี โดน เอฟ ซี เลยล่ะ งั้นเราไปเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะ
ได้ได้จะไปหมด
ไป ฝั่งนี้เราน่าจะแห้วน้องๆหรือ ดูอาการแล้วแต่ว่ามีรอยเดินนะ นี่นี่มีรอยเดินนะไม่ได้มาตัดยางเนี่ยเพราะว่ายางเห็นบล็อกยังอยู่เหมือนปกติ เดี๋ยวยุ่มตรงนี้ก่อนสักที เดี๋ยวมาดูกัน ยุ่มก่อน
ตรงนี้ยังตามก็เป็นเงินเก็บตู้ว่ายน้ำเลยคือ
บัดกลัวตัวฉับดิ
เพิ่งซื้อใหม่ใช่ไหม
มันนี่เพิ่งถอยมานี่
เดี๋ยวเลยบังเหียสบายเลยไม่อยู่
ไหนอะมีนักตัว
อยู่กับบังหมันนี่บายทุกที
มีนักตัวเงี้ย
ไม่รู้เลยผมไม่รู้ แล้วบังเหียดบอกบังหมัดว่าเพื่อนนะ ตอนที่ว่าบังเหียดมาคนเดียวได้สักตัวไหมไม่ได้สักตัว
ไม่
เอฟ ซี ก็เห็นบังเหียดมาตัวไม่ได้มีก็หลอก แต่ว่าบังหมัด
โอ้
เอฟ ซี บอกว่าได้เท่าไหร่นะ เจ็ดตัวเหรอ
ถึงว่าได้เจ็ดตัว
อ๋อลองอะไรดิ
ดูที่เราจะได้ตัวไหม โอ้โหสถานที่นี้โหด
คือ
น้ำเยอะ
ถ้าไม่มาแต่คลิปมันเงียดลุยได้เลยนะตั้งใจ
โอเคมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเงียดเดี๋ยวต้องให้หมัดเดี๋ยว
ได้ได้เงี้ย
ให้หมัดลงไปว่ายน้ำเลยเดี๋ยว
โอ้ ลงทุนนะ
มันเลย
ยุ่มนี่ก่อน
โอ้บังหมัดเออตรงนี้ได้ฝั่งโน้นมา ป่าหญ้าดู
น่าว่า น่าว่า
มัน
ตรงนี้ก็ไม่มี
เออทุกคนหรือว่ามันชนตรงนี้มา
เราตามเดินไป ตามรอยไป โอ้ย ทางเปลี่ยนมา
ไปเร็ว
นี่ไงตะกร้าในตำนาน
อ่าจริงเหรอ
หน้าตะกร้าหลักฐาน ชัดเปลี่ย
ตรงนี้มันหยบตั้งไว้
หน้าลอยน้ำอยู่
เรียบร้อยเดียว แต่ว่าน้ำเยอะมากเลยทุกคนเออทุกคนจำได้ไหมที่เราเนี่ยมาไม่มีน้ำเลย
โอ้โหน้ำเยอะมากจริง
อ๋อนู่นไอ้ทีมจัดจ้าตั้งมาแล้ว
มัน
โอ้หาทางเข้าไปดิ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
วันหนึ่งฉันเดินมาในป่า
ตามหาเจอแล้ว เงียบคิดถูกแล้ว เที่ยง
มึงอย่าคิดดีนะ
เข้า
คิดดีนะมึงอย่านะ คือเราอย่าไปหวังเรื่องโหวตนะทุกคน
ไม่ได้เราเจอเก่งนะหมัด
เจอแต่เคง โอ้โห
ทุกคน
เห็นแสบๆเดี๋ยวดูก่อนแหกแล้วค่ะ
ผู้ชายที่อายุใกล้จะหกสิบแล้ว
<laughs>
เขายังถือตะกร้าหน้าที่ ในต้นประกาศอยู่
เพื่อ เอฟ ซี บางอย่าง
อ๋อ
<laughs> ห่างบัตรโวด
ฮ่าจริงของหมัด แล้วบังหมัดจะได้ตายที่โกน
มาดูกันได้ตัวไหม อ้าวไม่ได้บังเอียดไปไหนวะ
ได้ไหม มีกองเหรอบังหมัด
มัน
ฮ่าบังหมัดเออกองหายากนั่น
ล่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้
ไปคือไปตอนที่เดินไปข้างหน้าบังหมัดได้ว่าไง
อ้าวได้แล้ว
น้อย
เนี่ย
ใหญ่ไหม
นี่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 ได้แล้วได้แล้ว
ไหนตัวผู้ไหมอ่ะ
ตัวผู้ตัวผู้มึงในถุงอะ
เออเนี่ยถุงเอา อ๋อ
ได้แล้วทุกคนนี่
สวยวังมาดู
นี่ตัวไม่ใหญ่เดี๋ยววะ
ได้เสร็จแล้ว แล้วที่พวกนี้ได้ตัวใหญ่ไหมมันบอก
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนใส่ถุงดูก่อน
น้ำก่อนนี่ เอาไปถุงก่อน ทุกคนบังหมัดได้มาแล้วนะพบวดจังว่า
บวชบวช
โอ้บังหมัดเก่งนะบังหมัดมาทีเดียวได้เลย ทีนี้บังเอียดมาไม่ได้เอฟซี บังเอียดมาผิด
นี่น้องๆเป็นไงสวยไหม
บังเอียดมาผิดเวลาไหม
โอ้สวยนุ่มมังเอียด
เฮ้ยเลยที ถ่ายเขาก่อนมาถ่ายเขาก่อน โอ้ โอ้
สวย
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
น่า
เป็นไงล่ะมังเอียดตัวก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ
ไม่เล็กว้ามันเล็กปื้มมันได้มันว่าตัวเล็ก
อืมมีวอร์ดกันเห็นไหมบอกแล้ว
ว่าเอฟซีเลยก็เลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เลยก็เลย มามามาเลย
มันวิ่งมาตรงนี้บังหมัดชน
สวยสวยก็ปวดใช่ไหม
มัน
คน
หวดขาวชั่วเลย
สวยนะสวยนะดูไว้
หวดแตกเลยนะ
ดูไว้ทุกคนดูไว้ ผมหมัดแลไปข้างหน้าเลยเผื่อมีวอลเลย
มันมันมันเดี๋ยว
สวย
ดูก่อนดูก่อน เผื่อเราจะมีวอร์ดอีกนะ
มันมันมันหมัดอย่าเก็บเดินมันพวกนี้ได้หลายตัว เนี่ยครั้งนี้คิดว่าได้ปีนี้เพราะว่าผมเห็นไม่ได้
เหยียดยังไม่ได้น้องๆ
ก็ก็ยังหมัดหน้าเลบอดได้ดีนะน้องหมัด
เลย
ก็นะ เชื่องไหมน้องหมัดฝั่งนั้น
ไม่ค่อยเชื่องไง
มันต้องเดินมาจากฝั่งนู้นดูเชื่องเนาะ
มัน
ไม่เป็นไรค่อยๆไว้ก่อน นั่นแหละเพราะว่าฝั่งนี้ในหน้ามีกว่าเพื่อนแล้ว
ยุ่มก่อน
ฝั่งนู้นมันไม่ค่อยมีเนาะ
วอร์ดไม่วอร์ดไม่รู้ยุ่มก่อนน้องๆเรียบร้อย
นี่ถ้าว่าคนหยุดตกสักวันมาเนาะ
ถ้าคนหยุดตกนะมันจะได้ก่อวอร์ด
เออมันมีวอดแน่เห็นว่า นี่ขนาดว่าคนไม่หยุดนะมันก็ก่อวอดนะ คือปลาที่ก่อวอดตอนนี้ถือว่าสดหนักไปที่ก็จะไหม ไหนไหนที่ไหน
ได้ไหมได้ไหมมาดูก่อน
อ้าวได้อยู่
ไม่รู้
พวกเนี้ย
ลุ้นก่อนไม่มี
คือลำบากด้วยถ่ายคลิปเองมันเนาะ
มันมันลำบากกับโทรศัพท์นี่แหละน้องๆมิฉะนั้นน้องๆจะต้องกดไลค์
ไม่รู้ว่าพักไว้ก่อนสักทีเลย
โอเคน้องๆ
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวหมัดเบรกเบรกไว้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวหมัดเดินหาวอดก่อน น้องๆเดินหาวอดแป๊บเดียว แต่เนอะ
มันได้ก็
แป๊บนึงน้องๆ
มาใส่เสื้อ
ไหนอะทุกคน ยังมีอีกไหม ดูสิ
ระวังหน่อยนะมันนะสลับใหม่นะ อยู่ในประกันเลยวะ
มัน ก็ไม่ประกันเลยมึงอย่าได้ตกน้ำ
ที่เป็นไงว่า ตอนที่มา ช้อนหลบหลังนี่น่าจะได้เนาะ
เดี๋ยวก็หลบหลัง
มันเวลาหลบหลังมันปลามันที่ได้ไหม
ไปหน้าก่อน คว่ำแล้วทุกคน หน้าคว่ำแล้ว
แต่ว่าน้ำมันเยอะเกินลงมาเนาะ
โอ้โห
มันเยอะพ้นที่พักที่หญ้าไปแล้ว
คนที่มันจะอยู่
ทุกคนดู ดูแล้วป้าทุกคนคือน้ำมันล้นเกินนะปีนี้น้ำมันเยอะเกินเกินแต่ว่าแห้งก็แห้งเยอะปีนี้
ดูทุกคน
แต่ว่าบ่อนี้ ตัดแสงก่อนทุกคนเพราะว่ามันแจ้งเกินได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ เอาลึกหน่อยลึกหน่อย นี่บังหมาดเปียกเลย เปียกแล้วบางเอียด
แน่นอน ทำการนี้มันต้องทำนั้น ถือไว้ทุกคนไม่ต้องถึงมือมึงแหละนี่มือไป ให้มาเปียกคนเดียวพอ
นี่ อีกตัว
เดี๋ยวมึงก็ไปเปียกเอาข้างหลัง
นี่อีกตัว
ได้ปลาเลย
นี่ตัวเมีย
เอามาก่อนมาใจไว้ เดี๋ยวมา โอ้โหโอ้โหไม่ใช่เล็กนะมาดูเห็นว่า
น่าน้องๆได้มาแล้ว สองสามตัวแต่ตัวผู้ตัวเดียว
ไม่ดูแต่
เดี๋ยวเราต้องหาตัวผู้อีก
แต่ว่าสวยอยู่นะ
หาตัวผู้อีกหาตัวผู้
แล้วเจอกองเลยนะตัวนะ
ได้เจอวัวแล้วเมื่อกี้แต่ว่าคือ
ไม่เจอบาลาเฮลเดียว
คือกลัวมันกลัวมันวิ่งเลยเลยต้องยุ่มก่อน
ไม่เจอบาลาเฮลไม่เจอเดียว
ไม่เจอทีมันเห็น
เปิดโหมดกว้างได้บังหมัด โหมดกว้าง
นี่มึงอย่าถุยน้ำลายเลย
ไม่ใช่บังหมัดนั่นเลย
ไม่ใช่
เอาฟองไหมเอา
มาบ้วนน้ำลายไว้อ่ะ
ไม่ใช่ มึงเห็นก็ว่าแล้วไหมก็พกฟองพกฟอง
นี่ น้ำลายจัด
มึงเห็นกิ๊กแหวกแล้วเดียว กิ๊กแหวก
แขวกหาน้ำลายเหรอ
ที่ไหนได้น้ำลายว่า กิ๊กแหวกว่าวอดเลยใช่ไหมแหวกแล้วว่ามีปลาไหมวันนี้นะไว้เลยปนในขี้เหล็ก ตรงนั้นเลยนะสวยเลยนะ
เฮ้ยน้องๆหลุดเลยเมื่อกี้
คุณนั้นเล่มลึกกว่าเพื่อนแล้วนะ
กล้องหลุดกล้องหลุด
อ๋อตอนนี้ได้พอดีนะ
ได้พอดีฝูงเลย
แต่ว่าจุดนั้นได้ใช่ไหม
ได้อยู่
ตรงตักนั้น ไป
รังมันน่าจะอยู่ตรงนี้
ดูผมเห็นว่าตรงรูตัวสวยมาเลย ไปทุกคนไปดูหัวนู่นน่ะ หัวบนนู่นมาสวย หัวที่หาไม่ได้ที
เชียร์โรยแล้วมึงเห็นนะ
มันสนุกเลยมันเจอว่างมากนกมันเบื่อ
นกอะไรเสีย
มัน นกเขียวคนนั้น
ฮะ
นกเขียวคนนั้น
ดังมันเปลือ
ที่ร้องพันวิ่งบินไปเยอะ
ใช่เหรอ
แล้วบอกว่าได้ยินทุกวันนกบ้านคนนั้นร้อง
อ๋อนกไอ้นั่น
นกอะไร
นกแลนกแล
นกเลย
อืม
ที่ร้องมัน
มัน
อ๋อ เราก็นึกว่านกเขียวที่ไหนได้นกเลย จบมันหมดเลย
ไม่ได้นะนี่
ดูไปตรงนู้นหลังมาไป
ไป
ทางนู้นหลังเลยเร็วมาได้ตั้งใจดี
ต่อไปต่อ
รอบนี้หมัดพัดน้ำนี่ ได้
อย่าลุ้นจัง
เห็นมันไม่รู้
อย่าลุ้นอย่างเดียวเลยสิ
ไม่เคยเห็นนานแล้วเราบอก
มันก็ลุ้นเหมือนกัน
ทุกคนไปดูต่อ
ไม่ได้เนาะ งั้นเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อไป
ปั๊บ แล้ว
ไปเดี๋ยวน้องมาดูมุมนี้กันอีกว่าจะมีไหมสักตัว
เดี๋ยวเราจุ่มบุญนั่งเถอะ เริ่มใจได้ไหม
หางเปรี้ย ไม่เลียก็โจน เรียบร้อยมูสัง
ทำยังหมัดลงไปแล้วนะ
ลงแล้วน้องๆอันนี้ อันนี้เอาจริงแล้วน้องๆ คือกะไว้ว่าสักสองตัว
มันอยู่ก่อนได้เนาะไม่ได้เนี่ยผมพูดถึงตัวแล้วจริงหมด
ตัวผู้นะ
ผมหมัดโกที่ได้รายตัวเลย นี่คุณ รอไว้พูดได้มีมาถามกัน พูดของจริงโอ้ยพูดตามนั่นมันนี่ พูดตามตัวแล้วก็ ไม่เล็กตัวก็ได้ใช้ได้กัน
ไหน
แต่ว่ามันยังไม่
แล้ว
อายุมันน้อยเหมือนว่านะ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันอีกที
มันเด็กไปรุ่นหนักดูทุกคน เพราะปีนี้ขึ้นมือก็ได้กัน
ไม่มี
แต่ว่าน้ำมันเยอะ ต้องรอให้เด็ด ออกสักวันเต็มๆแล้วก็น้ำลดลงอีกแล้วก็มันจะลำพอง
มาดูใต้ต้นไม้นี้กัน เผื่อจะมีสักตัว ไหน
จำได้ว่าเคยได้พ่อพันธุ์ตรงนั้นใช่ไหม
มีไหม มีแต่หอย จบ น่าว่าเราคงจะได้เท่านั้นแหละ เนี่ยเด้อ น่าว่าเราคงจะได้เท่านั้นแหละโอ้ย
อุ้ย ยายตัดอย่างเดียว สรุปผลงานทุกคน ผู้ก็ มันเห็นว่าน่าจะสามตัวนะ
ไม่มีแล้วแหละ
เพราะว่าแต่ว่าตัวสวยตัวหนึ่ง แล้วก็เปลือกสวยของ
ต้องรอให้น้ำลดกว่านี้ไม่ไหวน้ำเยอะเกิน
ทุกคนฝากกดไลค์